สวัสดีค่ะ วันนี้นุชพามาทำปลาทูมันนะคะ หรือว่าปลาทูเค็มที่มันรสชาติไม่เค็มจัดนะคะ วันนี้ได้เป็นปลาทูสดมานะคะ ปลาทูแท้ๆเลยนะจ๊ะ ปกติไซส์ประมาณนี้เขาจะขายกิโลละ120 บาทนะคะ วันนี้นุชได้มากิโลละ90 บาทค่ะ ท้องเขาก็จะแตกแล้วนะคะ ซื้อมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีก็เลยเอามาทำปลาเค็มดีกว่าเนาะ เพราะท้องเขาแตกแล้วอะค่ะ แตกเกือบทุกตัวนะคะ มีไข่เต็มท้องเลยนะคะ ตัวที่ไม่แตกก็คือจะตัวเล็กๆหน่อย ส่วนตัวที่ท้องแตกๆแล้วก็จะเป็นตัวใหญ่ๆที่มีไข่นะคะ เขาก็เลยขายถูกลงมาเนาะ ปกติ 120 ลดเหลือ 90 บาท วันนี้ได้มาทั้งหมด 7 ตัวนะคะ โลกว่า ก็ 100 บาทค่ะทั้งหมดนี้ นุชจะมาทำเป็นปลาเค็มนะคะ จะแกะเหงือกออกแล้วก็ดึงไส้ออกให้หมดเลยค่ะไซส์นี้นะคะที่เห็นเขาทำเป็นปลาเค็มขายที่ตลาดก็ตัวละประมาณ 45-50 บาทนะคะ ถ้าเป็นไซส์เล็กๆหน่อยก็จะประมาณตัวละไม่ต่ำกว่า 25 บาทเนาะ แต่ปกติแล้วปลาทูอันนี้นะคะก็จะมีราคาค่อนข้างแพงนิดนึงนะคะ กิโลละ 120 บาท ท้องแตกไปหมดแล้วไม่เป็นไรนะคะ เราเอามาทำปลาเค็มได้ค่ะ ไซส์ใหญ่เลยนะคะ อันนี้ไซส์ใหญ่เลย ตัวเท่ากะละมังเลยค่ะ ปลาทู7ตัวนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะ ล้างจนน้ำใสเลยนะคะ เวลาที่เราเอาไปทำกินเราก็ทำให้มันสุกๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมีพยาธินะคะ พยาธิตัวสีส้มๆอะค่ะ นุชติดมาตัวหนึ่ง ล้างออกเลย ตรงเหงือกเขาก็จะมีทรายมีอะไรอยู่ เราก็ล้างออกให้สะอาด
เดินเลยนะ
ล้างสะอาดแล้วก็จะพักขึ้นนะคะ พักขึ้นให้สะเด็ดน้ำนิดนึง สูตรนี้นุชไม่ตากไม่หมักนะคะ ไม่หมักไว้นานค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นปลาทูมันนะคะ มันแต่ว่าก็จะเค็มมีเค็มนิดๆ มันๆหอมๆ พอได้แล้วนะคะ ปลาทู7ตัว นุชจะใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือ1กำมือนะคะ หรือว่าประมาณ5ช้อนโต๊ะนะคะ คลุกเคล้าให้ทั่วตัวปลาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากคลุกเคล้าให้ทั่วตัวปลาเสร็จแล้วนะคะ เอาใส่ถุงพลาสติกห่อสัก2ชั้นนะคะ แล้วก็เอาไปแช่ในช่องฟรีซเลยค่ะ แช่ไว้ข้ามวันนะคะทุกคน หลังจากได้วันหนึ่งแล้วนี่ค่ะ ออกมาก็เป็นปลาทู พร้อมปลาทูมันเค็มนะคะ พร้อมทาน เราก็จะเอามาทอดก่อนนะ มันตัวใหญ่นะคะ เราก็จะบั้งเขานิดนึงนะคะ เวลาทอดเขาจะได้หนังเขาก็จะได้สวย แล้วก็สุกถึงข้างในด้วยค่ะ เขาเนื้อจะได้ไม่แตกนะคะ บั้งแบบนี้ทุกตัวเลยนะคะ รสชาติดีมากค่ะทุกคน อยากให้ลองกันนะคะ แล้วก็ทำง่ายด้วย เหมือนกับที่เขาทำขายเด๊ะๆเลยนะคะ เราสามารถปรับความเค็มได้นะคะ ถ้าอยากให้มันหมักเป็นปลาทูที่มันเค็มขึ้นมาหน่อย แล้วก็เอามาไว้ข้างนอกนะคะ แต่ถ้าอยากให้มันคงอยู่ในระดับความมันความเค็มประมาณพอใช้เนี่ย เราก็ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ เราจะสังเกตเห็นท้องมันแตกใช่ไหมคะ พอท้องมันแตกแล้วเวลาทอดเนี่ย มันจะออกมาแตกแล้วก็ไม่สวยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่แป้งค่ะ จะเป็นแป้งข้าวเจ้าหรือว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ วันนี้นุชใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ เอาเป็นแบบผงๆ เอาเป็นแบบแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ โรยไปให้ทั่วตัวปลา แล้วก็คลุกๆให้ทั่วตัวปลา ทอดปลาเค็มเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องใส่แป้งนะคะ ถ้าไม่ใส่แป้งก็คือมันก็จะติดกระทะแล้วก็แตกทั้งตัวเลย แล้วนุชก็จะหักคอลงมา ให้มันกลบตรงท้องที่แตกนะคะ แล้วก็โปะด้วยแป้งมันอีก แป้งสาลีอีกทีหนึ่งแบบนี้นะคะ เวลาทอดก็จะออกมาสวย น่าทานค่ะ กลบให้ทั่วๆเลยนะคะ ทุกตัว หักๆลงไปตัวไหนไม่แตกก็ไม่หักก็ได้นะคะ หรืออยากจะให้มันเหมือนกันทุกตัวเราก็หักทุกตัวเลยก็ได้ค่ะ แบบนี้เหมือนปลาทูต้ม เหมือนปลาทูนึ่งเลยนะคะ นี่แบบนี้หักลงไป หักคอมันลงไปแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องกลัวคอเขาจะขาดนะคะ ไม่ขาดแน่ๆ เพราะว่าโดนเกลือโดนอะไรหมักไว้แล้วเขายืดหยุ่นดีค่ะ พอหมักเสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะลงทอดแล้วค่ะ เอาแป้งโปะส่วนที่แตกๆนิดนึงนะคะ จากนั้นเตรียมกระทะแล้วก็เอาลงทอดได้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่ามันไม่แตกเลย ท้องปลาก็จะสวยแบบนี้ค่ะ สวยไม่แตก นี่ค่ะ เหลืองสวย ทอดนานๆหน่อยนะคะทุกคน ใช้ไฟค่อนไปทางแรงได้เลยค่ะ กลิ่นหอมค่ะ หอม เป็นปลาเค็มหอม ได้กลิ่นแล้วก็นึกถึงข้าวต้มนะคะ แล้วก็ทำให้หิวข้าวด้วยนะคะ กลิ่นของปลาเค็ม หอมมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาเค็มทอดหอมๆ เหลืองสวยน่าทานค่ะ มันๆเค็มๆนะคะ กินคู่กับหอมแดง พริกสดแล้วก็บีบมะนาวนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ง่ายนิดเดียว ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะ